สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Cast Play Game กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็ตามสัญญานะทุกคนเราจะมารีวิวบ้านนั่นเอง คนอื่นก็สร้างบ้านก่อนเลย เอาบ้านหลังนี้แล้วกัน เราจะรีวิวไป EP ละ1บ้านนะครับ ก็บ้านนี้มันไม่มีตู้เซฟเนาะ แต่สวยอะชอบ <laughs> มีลิฟต์ด้วยบ้านนี้ โอเคนะทุกคนแล้วก็เข้ามา ดูนอกบ้านก่อนเลย นอกบ้านก็จะมีแบบพุ่มไม้อะไรตรงนี้ถ้าแบบมีอะไรจะบอกทุกคน ก็คือ เราปรับตัวเองให้มันเล็ก แค่นี้ ถ้าเราไม่ได้ใส่หูอะไรแบบนี้อุ๊ย อุ๊ย แบบเวลาเราไม่ได้ใส่ของตกแต่งอะไรเยอะทุกคนเราก็ไปแอบ แล้วก็แบบแอบขโมยเงินคนในบ้านหลังนั้นเลยก็ได้นะทุกคน เป็นจุดแอบที่ดีมาก โอเค แล้วก็ตรงนี้ คืออะไรอ่ะ <coughs> แล้วก็ ว่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะทุกคน มีกระถางดอกไม้หน้าบ้าน มีรั้วกั้นตรงนี้เอาไว้ทำอะไรแบบร้านขายลานจอดรถอะไรประมาณเนี้ย เปิดเข้ามานะทุกคนก็เจอกับโซฟาแบบห้องนั่งเล่นนะทุกคนแบบมีทีวีแบบกินข้าวอะไรตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ห้องครัว มี ตู้เย็น มีอ่างล้างจานนะทุกคน มีเคาน์เตอร์ครัว ตรงนี้จะเป็นรูปอะไรอะ อะไรไม่รู้เบอร์ทุกคน อันนี้จะเป็นกระถางดอกไม้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ทางที่แบบ กระโดดเข้าไปแอบได้นะ แบบเวลาเล่นซ่อนแอบมาแอบตรงนี้ก็ได้ แบบไม่เห็นเลยอะดูดิ ถ้าไม่ซูมเข้ามาใกล้ๆคือไม่เห็นนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะนะทุกคน โต๊ะกินข้าวนะ เราเหยียบโต๊ะ โอเค ตรงนี้จะเป็นไฟคอยให้แสงสว่างนะทุกคน แล้วก็ มันต้องมีปุ่มปิดไฟสิ อ๋อ นี่ไง นี่เราสามารถปิดไฟได้นะ ฮะ คือยังไงอะ ไฟหน้าบ้านเหรอ ไม่รู้อ่ะ คือยังไงอะงง โอเคนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบนั่งเล่นคอมสบายใจ แล้วก็ ตรงนี้มาจะเป็นห้องน้ำ ห้องแรกนะทุกคนเป็นห้องน้ำที่มีกระจกนั่นเอง คือแบบมองเข้ามานี่เห็นเลย เห็นเลย อาบน้ำอยู่นี่คือเห็นเลย โห อันนี้ก็คือแบบอาบน้ำทุกคน ห้องอาบน้ำตัวนี้จะเป็นที่ล้างมือ ตัวนั้นจะเป็นล้างจาน อันนี้ล้างมือ อันนี้จะเป็นห้องนอนอันแรกนะทุกคน ห้องนอนอันแรก แล้วก็มีชั้นใส่ของที่ไม่สามารถเปิดได้ แล้วก็กระถางดอกไม้อีกแล้ว รักธรรมชาติมันเนี่ย <coughs> แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเตาผิงนะทุกคน เราเข้าไปโดนไหม้ได้ด้วย อ๋อ ไม่ไหม้อะ มันไม่ไหม้อะทุกคน เดี๋ยวแล้วเรา ที่แอบอีกที่หนึ่งทุกคน ที่แอบ ที่แอบอีกแล้ว มีที่แอบเยอะจัง เล่นซ่อนแอบนี่สบายเลยนั่นเนี่ย ต่อไปจะเป็นหลังบ้านนะทุกคน หลังบ้านก็ไม่มีอะไรมากแบบเป็นที่แบบวิ่งเล่นอะไรได้ นั่งกินลมชมวิวนะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะทุกคน ไปดูชั้นล่างกัน ปึ๊บ มาดูชั้นล่างแบบนี้ มันก็จะเป็นห้องได้หลายห้องเลยทุกคนตรงนี้ ปึ๊บ กดไป เป็นสนามเด็กเล่นนะทุกคน ขึ้นได้ ขึ้นแล้วก็มาเล่นอะไรได้นะทุกคน ถ้าใครจะมาแบบแสดงละครเป็น มาเล่นกับเพื่อนแบบเป็นเด็กสองคนมาเล่นสนามเด็กเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ <coughs> เหมาะเลยบ้านหลังนี้ แล้วก็อันสุดท้ายปุ๊บ อ๋อ เมื่อกี้ อันล่าสุดสิ อ๋อ อันนั้นมันต้องเติม โอเคนะทุกคนไปกลับกันเถอะ ป่ะ ชั้นสุดท้ายนะทุกคน ก็จะเป็นชั้นที่สวยหรู ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องน้ำที่สอง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ห้องโถงทางเดิน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> อ่างตรงนี้นะทุกคน ส่วนอ่างตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิด ตรงนี้ได้ นี่ เปิดแสงสว่าง ได้หลายสีด้วย <laughs> เราจะเอาเป็นสีม่วงนะทุกคนจะได้เข้ากับสีตัวเรา โอเค ไปกันเถอะ โอเคนะทุกคนเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ เป็นแบบกระจกดูตรงนี้ได้เนาะ เข้ามาปุ๊บตรงนี้ห้องน้ำที่สาม ห้องน้ำที่สาม ห้องนอนที่สามนะทุกคน มีสองชั้นด้วย อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สี่ ห้องน้ำมีแค่สามนะ นี่จะเป็นระเบียง เป็นระเบียงทุกคนตรงเนี้ย โอ้ ตาลีตกบ้าน ตาลีตกบ้าน ก็เดี๋ยวขอทำอะไรแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เปลี่ยนชื่อบ้านตรงมันจะเขียนตรงไหนนะ เขียนตรงนี้ ตรงไหนอะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ได้เลยนะเนี่ย ได้เลยนะ ได้เลย ปิดไปก่อน โอเคนะทุกคน วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรในแมป BrookHavan ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน วันนี้รู้สึกว่าคลิปมันจะสั้นไป เดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวจะลงให้อีกหนึ่งคลิปนะ